เอาทุกคนมาก่อนอุ้ยนั่นจุดเดิม
ไอ้ซับนี่แม่ง
ครับมึงไม่เคยอยากต่อยหน้าพี่อาจบ้างเหรอวะ
มึงเชื่อไหมล่ะว่าถ้ากูเจออะ สักทีหนึ่งอะ
<laughs> จังหวัดนี้แหละ
เออไอ้ซับนี่แม่ง
กูว่าเลยสักสองป่องอะกูเอาแม่งเลยเฮียนี่หมั่นไส้ไปนานแล้วอะไรเนี่ย
อืม
เข้ามายัง
Starter Pack
เปิด Infernum หมดเลยปะ
เปิดแล้ว
อุ้ยจุดตาย
เปิดแล้วไอ้โดนโดนตีอุกเดียว50 damage ไอ้เหี้ยเห็นขึ้นทันตาว่ะ
ว้า
ขุดไปอย่างขุดดิ่งลงไปแล้วก็ต้องมาวางไอ้เหี้ยนี่วางแพลตฟอร์มทีหลังอยู่ดี
มึง อยู่เสมอ
เฮ้ย ค่อยๆขุดลงไปขั้นๆแบบนี้เราก็จะ จะดำจะดำจะดำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
พี่อะไรอ่ะพี่อัดพี่อะเป็นพี่อะไรเนี่ย
<laughs>
จะดำจะดำเฉยเหี้ยรั่วเลยกู
นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เฮ้ยเน็กไม่เข้ามา
ไม่ว่าง
ดูดิเน็กบิดเราแล้ว
แย่ว่ะ
อืม
เราขาดจอมเวทโนหนึ่ง
อืม
เราโดนจอมเวทโนหนึ่งทิ้งแล้ว
อืม
อย่าทำฉันเลยสลามอย่าทำฉันเลยนกอีแรงโอ้ กูเพิ่งข้างไปมาอีกแล้วไอ้อีแรงไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ย <laughs> โอ้ยโหดร้ายจังอะ พี่อาจโหดร้ายจังอะ
แน่นอนทีมโคตรโหดโคตรอันตราย
โอ้ยมองเห็นมองเห็นมันตีฉันทันในที่มืดเฮ้ย โอ้ เจ้าหนี้ฉันสวน ว้า
โห
ลงไปกันนั้นดีกว่าเฮ้ย ลึกไหมเนี่ย โอ้ลึกมากโอ้ลึกมากก็แตก
เฮ้ย ทำไมไอ้ตัวรถถังมอเตอร์ออยอยู่ดีๆมันผุดขึ้นมาจากใต้ดินอย่างเงี้ย
คืออะไรพี่
เออแบบ ไอ้ตัวพ่นน้ำที่มาอยู่ในทะเลทรายอะ อยู่ดีๆมันลอยมาจากใต้ดินลอยผ่านหน้าพี่ไปอะ
อืม ปกติอะพี่
อ๋อ
เรามันเกิดก็อย่างเงี้ยแหละ
ไอ้เหี้ยค่อยๆลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะโอ้โง่จัด
<laughs> บอกโอ้รู้ความจริงในที่ที่การเกิดของฉันแล้วเหรอเจ้ามนุษย์นี่ ว้า
เราควรต้องหาอะไรก่อนเนี่ย
แน่นอนเราต้องสำรวจโลก หาอ c เซสซอรี่พื้นฐานทำเกราะ แล้วก็ต่อย
ต้องหาหีบก่อน
ใช่แล้ว นั่นเป็นสิ่งจำเป็น แต่เราต้องหาแรก แต่มันไปหลอกเราเล่นหลายคน หาคนหนึ่งไปหาอ c เซสซอรี่ก็ได้ ส่วนผมก็จะ ฟาร์มแร่
สร้างบ้าน รอรับของ
ใช่ไหมวะโอ้กูหาไม่ใช่เฉพาะตัวเองอะ
ป่วยไล่ออกจากบ้าน
ตังค์ถ้าเกิดเอามาใส่ไว้ในตัวมันจะร่วงเปล่าวะ
ร่วง
Yes.
ใส่ไว้ในตัวก็ร่วงเหมือนเดิมโคตรแย่เลยว่ะ
อ่า ถ้าจะให้ดีต้นเกมเก็บไว้ในหีบ ไอ้เพื่อนหาหีบนั้นเจอ ไม่ฉะนั้นก็ร่วงอยู่ดี แต่จริงๆต้นเกมนี่มันไม่ค่อยนี่หรอกนะยิ่งพวกแบบกดคลิกเก็บของได้ส่วนใหญ่นี่รวยนะ
<laughs> Happy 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 ส่วนใหญ่ก็หาเงินแล้วก็ไปซื้อปุกหมูอะ
แล้วพี่ควรต้องเก็บหีบกลับไปด้วยไหมเนี่ย
ควร
สลิเมะ เจ้าลิมูรวย
<laughs>
เจอเมกิโดเรียบร้อยที่แตกกูแตกไอ้นนแตกไอ้นั้นแตกหมด มีนะเว้ยพี่สลาไอ้มอดที่สลามใช้เมกิโดได้นะ มีโอกาส
หายแล้ว แล้วมึงก็ลงมาแล้วมึงก็ลงมาด้วยใช่ไหม
โดน ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
อ้าว
<laughs> ไอ้เหี้ยทางกันก็ไม่ต้องเล่นกันพอดีพี่อยู่มันกลายเป็นจอมมารก็เหี้ยแล้วสลาม
เดี๋ยวมาเป็นไม่รู้ว่าจบเลยอะชีวิตนี้
เออ
ช่างยาวนานเหลือเกิน ในการขุดแร่แต่ละชิ้น
มึงแม่งหัวเราะเหมือนสะอื้นเลยเฮีย
ฮะสะอื้น
หัวเราะมึงเหมือนสะอื้นเลยเออ
สะอื้นแบบไหนร้องไห้เหรอ
อืม
คิดไปเองไอ้เหี้ย
ใช่ละ หัวเราะประชดชีวิตแต่ไอ้เฮีย
อืมอืม หัวเราะแบบไหนวะเหี้ยจำไม่ได้ละ
โอ้ยพวกซอมบี้ซอมผีเต็มไปหมดเลย
อุ้ย What the fuck
ว้าฮ่า
โอเค เอาก็ได้วะ เฮ้ย เอามาแล้วกัน พี่มันมี accessory ต้นเกมแบบ
กระเด็นมาหากูอย่างเดียว
ขุดแบบว่าพวก mining speed ด้วยนะ พี่ลองไปหาดูก็ได้ ใช้หินเยอะหน่อยตั้ง100 ชิ้น กับเหล็กเท่าไหร่ไม่รู้
นอน
Yo what's up guys
ว่าไงวะไอ้มืด
เอ้ยแมงมวยแมงมวย
เอาเฮีย
<laughs>
รับไม่ได้เป็นเครสิต
อ้าอนอนตังพี่สองโกเก็บมา
อะไรนะพี่ โทษทีพี่ตอนนี้เงินมันไม่สำคัญ
แต่พี่ต้องการ
ซิวดี้อยู่ข้างหน้าผมมันสำคัญมากแล้วก็หัวใจ
แต่พี่ต้องการ
Let him cook
เพราะพี่ต้องเอาไปซื้อ
อืม
มินิกัน
Let him cook นนเอ๋ย
เลมคุก
Let <laughs> Let him my brother cook now.
Fuck this shit I'm out เฮ้ยไปเอาโค้กมากินดีกว่ากลางคืนพอดีด้วย
อ๋อ สุดยอดเลยวะพี่กินได้ไงวะเนี่ย ผมกินเวลานี้ไม่ได้เลยนะ
อืม
ข้าวอะ
ทำไมวะ
ผมตายเลยอะ
ข้าวอะนะ
โดนแม่ด่า
ทำไมวะ
โค้ก
อ๋อกูก็กินอยู่เนี่ยเอสอะตอนเนี้ย
กินไปได้ไงวะเฮีย ต้องไปตีหรือวะ
ทำไมกินได้วะ
ของจริงเขาเรียกว่าของจริงนะน้อง
ไม่เห็น
อ๋อพวกมึงกินข้าวดึกนี่
ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เออ
หว่ามันได้อยู่แล้วมั้ง
ใช่กูกินข้าวดึกไงมันเลยไม่มีปัญหาไง
ว่ากูไม่กินข้าวดึกไง กูเลยแบบมันก็เหมือนแบบเหมือนท้องว่างอ่ะ
<laughs> นนท์ทำไมไว้เหมือนเขาบ้างเหรอจำได้แต่พ่อของพูดกูอะ
<laughs>
กูก็บอกว่าอ๋ออย่าเลยครับเชื่อผมเถอะ
อืม
สภาพอย่างนี้อย่าเลย
เนี่ย
ภาพหมาไม่แดก
ขนาดไม่ไว้ยังโสดขนาดนี้เฮียไว้ขนาดไหนกันเชียว
หมายถึงอะไรวะหนวดเหรอ
หนวด
เออ
เฮ้ยบางคนไว้หนวดแล้วมันหล่อเท่ขึ้น แต่ว่าทรงหน้ามึงว่าแม่งไม่น่าเหมาะว่ะ
ว้าว เออหน้ามึงไม่เหมาะเว้ยนนท์
กูจะเป็นหน้ากูจะกลายเป็นลิกเตอร์อะ ใน ROV อะ
เห็นภาพเลยที่อ่ะ
รู้สึกว่าหน้าก็จะแม่งเหมือนหน้ากูสุดละ
อยากได้ทอชจำนวนมากอะมีใครมีสลามเจล
มากขนาดไหน
มากอะมากแบบมากเลย
กี่ร้อย
สัก เอามาเอาหมดตัวพี่อะพี่มีเท่าไหร่
อ่ะเอา chandelier กูไปก่อนนะ อยากได้ช็อตได้ chandelier คุ้ม
ไม่คุ้มเอาทอส
Silver อยู่ไหนวะ กูทำชุด ไม่เอาทำ silver อ่ะเอาเป็นที่ขุดแดงทองดีกว่า แล้วก็เหลือไว้ให้คนอื่นใช้ต่อ เชียบริษัทจุดนี้เกาะนี่นายขนาดไหนนะเนี่ยเฮียเสร็จสังเตน <laughs> เฮ้ยฟอร์เมดครับได้อุ้ยโอ้โหใช้ทอง8อันเลยเหรอ
Shine and that
แล้วจะสามารถ craft ชุด
me
Desert Prowler ได้ยังไงโอ้ยเชี่ยสลามไม่เกิดต่อหน้าต่อตากูเลยเชี่ยหน้าหี
เฮ้ย
That my heart
ฉันไม่มีไม้สินะโอเค
ฉันไม่มีอะไร บ้างเลย ยังไม่รู้อะไรบ้างเลย
<laughs> What the fuck
เฮ้ยโดนค้างไอ้นนค้างไอ้นนเครื่องค้างไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เครื่องค้างไอ้เหี้ย
It's my love, it's my
ไอ้ของแรกของสายโลกคืออะไรนะ
little talker.
ที่แบบ
That's why
ของปลาชิ้น แรก
I love her.
ไอ้มีดเวลเฟียม ใช้ได้เวลเฟียมเนี่ย
มีแบบอันที่แบบ unlimit ไหม
แบบอันที่ลิมแบบ unlimit กว่าเราจะได้มาก็คือไออัน มีดที่พี่ให้อานอนใช้ตอนนั้นแหละมันชื่ออะไรวะ
ไอ้มีสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ ที่ปลาใกล้ๆแล้วที่มันปลาแล้วมันจะกระจายออก
มันชื่อว่าอะไรวะผมลืมละ
คิตาลิสคิตาไลท์
อืมอืมคิตาลิสอะไรวะ
เอ้ยมึงก็
เอ้ยมีคนขายของ
มึงก็ไปพูดอะไรอะเน็ก
เออ
อะไรกูบอกว่าคิตาลิส
คิดลึกนะเนี่ยคิดลึกนะเนี่ยคิดลึกนะเนี่ย
หนูบอกว่าคิตาลิส
คิดลึกนะเนี่ยคิดลึกนะเนี่ย
ใช่ไอ้เปรมมึงอะเลยนะ โยนก่อนมาถึงกู
สารเล
<laughs>
ว ผิดอะไรเนี่ย
รู้ไอ้เหี้ยถ้ามันมีรอบสามเนี่ยชื่อกูมาแน่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ว้า
เออคิดลึกนะเนี่ยคิดลึกนะเนี่ย
เนี่ยซับแม่ง ซับแม่ง
แค่สลามเจลยังไม่มีเลยอีจนชะมัด
อิว ไอ้พวกเด็กหลังเขาเอ้ย
เดี๋ยวขอวอลฟอร์มไนท์หน่อยดิ
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างนี้กูอยู่หลังเขาจริงๆนะเนี่ยไอ้เหี้ยบ้านกูอะตอนเนี้ย
ฮ่าไม่เป็นไรกูก็เหมือนมึงอะแหละ
เวลฟัมไนท์ก็ใช้เวลฟัมเอาไปคราฟโง่ๆเอาเลยอันนอน
แต่เหมือนคนเมืองด้วยเปรม
หนึ่งอันต่อ50
ก็ ถึงกูจะบอกว่าเหมือนคนเมืองอยู่คนเมืองก็จริงนะแต่สภาพกูแม่งเหมือนคนเขาอะไอ้เหี้ย
อืมนั่นก็จริงอ่ะ
เอ้ยนี่ในกรุงเทพมีแบบนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ย
กู
มันมีด้วยเหรอวะ
<laughs>
เนี่ยกูงงมาก
เดี๋ยวกูส่งแมป เดี๋ยวกูส่งแมปให้ดูเลยเหี้ยกูอยู่หลังเขา
เอ้ยอาณาเขตคิมสัน
เขาลูกช้างอะ
กูงงมากอย่าเป็นไปได้ยังไงวะในกรุงเทพมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะยูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรเงี้ย
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะที่มันอัปเดตได้ด้วยเหรอ
อะไรอัปเดตเหรอ
อัปเกรด ไอ ที่มันเพิ่มมานาของสายเวทอ่ะ
เอาเอาเอา
มันเป็น
เอาเอาเอาเกต
อัพอัพมาใช้ห้าอันเพื่อเปลี่ยนเป็นสีชมพู
อัลติเมทเก็ตเรย์
เชี่ย
อ๋อน่าจะเป็นมอสตัวใหม่ที่กูลงมามั้ง
เหนื่อยอะไร
อ๋อเหรอ
ไอ้นนท์อืม
พี่อัดเอ๊ะ
เออเชี่ย
แต่ว่าไอ้มอสตัวใหม่ที่กูลงมาสายเวทโคตรโกงเพราะว่ามันจะได้ยามานาไม่จำกัด
อุ้ย ทำไมตอนนี้ไม่เห็นให้กูแบบนี้อ่ะ
โอ้ ย
<laughs>
ไม่นะ
มึงชื่อเด็กหรือ
อย่า
เย
เปล่าล่ะ
ฆ่าฉัน
้เอา
มึงชื่อเด็กหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่ใช่ก็
อย่าทำฉันเล
นั่นแหละ
ย
กูกัดลิ้นตายเลยอ่ะ
อ่ะ
กัด
เกิดใหม่อีกทีก็เป็นเน็กไปซะแล้ว
ลงมอสไว้ให้มันแบบเล่น เล่นง่ายเหี้ยๆแต่มันไม่มาเล่นอ่ะ แซดว่ะ
เออ
กูทำงานอยู่มึงทำงานให้กูไหมล่ะ
อ่ะเอามาเดมาเดกูสามารถ
ก็ไม่ต้อง
ไม่ได้
พอที่จะ
ทำงานไง
สร้างบ้านไปแล้วก็นั่งทำงานให้มึงไปด้วยได้นะเว้ย
งานเงินอะไรไร้สาระวันนี้
อ้าวมึงท้าแล้ว มึงท้าผิดคนแล้ว
ไร้สาระว่าทำงานอะไร
เดี๋ยวกูจะทำแบบธนาคุณไอ้เหี้ยเข้ามาสอนแล้วก็เปิดโหมโรงให้ดูอ่ะ
เปิดโฮมด้วย
นี่นะ นี่นะ เครื่องดนตรีไทย แล้วก็เอาสไลด์ขึ้นมาถ้าคิดภาพไม่ออกดูนี่ไอ้เหี้ยเปิดโหมโรงให้ดูจนหมดคาบ
นี่นะโหมโลงทั้งเรื่องไม่มีแต่ตีระนาดไอ้เหี้ย
พวกมึงนี่เป็นห้องเดียวเลยที่ฟลิปนั่งฟังเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
โคตรภูมิใจเลย <laughs>
ไอ้เหี้ย
ทำไมคนอื่นเขาไม่ฟังวะกูงง
แม่งเข้ามา
เหี้ยเปิดให้ดูอย่างงี้ใครใครยังไม่อยากดูวะ
เข้ามาก็มา เอ้ยกูก็นั่งดูอ่ะก็นั่งมันไม่มีที่อะไรทำก็ต้องนั่งดูวะให้กูทำอะไรอะ ห้องอื่นมันทำอะไรกันห้องอื่นมันนอนกันเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นกูคิดว่า
โอ้ Jesus Christ don't kill me
พี่ไอขอโบฟัมไนท์หน่อย ไม่ได้มาปะ
เอ้ย เอ้ยไอแร่โบฟัมไง
อ๋อใช่อ๋อ
ใช้คราฟเอาเลย
มีใครได้เดมอนมาปะ
นี่แหละพี่ไม่ได้ใช้พี่เอาของพี่คราฟให้เลย
ว้าวเดี๋ยวนี้อาร์มี่
นั่นขุดไดมอนด์มาปะนั่น
now
นั่นขุดไดมอนด์มาปะ
พี่คราฟให้อนอนหมดเลยอนอนมามะ
ไม่เหรอ
อืมอนอนอนนอนอนนเด็กพี่อัด
อ่ะ
พี่อัด
เฮ้ย
นั่นแหละเอาไปใช้ซะนะน้องนะ
ขอบคุณครับพี่
<laughs> ตบตูดพี่
เมรียังผมเป็นเด็กใครได้บ้างครับเนี่ย
ไอ้นั่นไง
เด็กไอ้นั่น
พี่นนท์ฮะพี่นนท์
โนโนไม่โนโนช่วยหน่อยครับพี่
ทำไมไม่วางกล่องซ่อมแทงวะ
พี่ครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับพี่
ครับ
รู้ละ ห้องตัวเอง
เฮ้ยเปิดมาเอาห้องเองตัวเองเลยเหรอ
กูมาร์กก่อนเลย กูได้ขนาดห้องที่เหมาะแล้วไอ้นั่นมันขุดไว้ให้พอดีไหนๆก็ไหน
<laughs> ไอ้ซับกูให้นี่แทน อะไรเอาไป เกาะเกาะเฮ้ย ผี ปัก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  นี่โยโย่มาสเตอร์กู
โอ้ยค้างคาวโอ้ยสลามโอ้ย
เผื่อพี่อาจเผื่อพี่เล่นโยโย่มาสเตอร์ได้นะพี่ ตัวปาส อุ้ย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  เบื่อโว้ย จ้ะ
โอ้ยอย่าทำแบบนี้พวกแมงนะงู อ๋อเอ้ยโอ้ยโอ้ย
รองเท้าอุ้ยของดีของดี
โอ้ยสลามตัวเบอเริ่มเลยอย่าทำกู
ใส่ที่เกาะแล้วกัน
โอ้ยอย่าทำกูสลามยักษ์สลามปีศาจ
เว้ย พอแล้ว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  อุ้ยอะไรอะ
นี่มันไปแล้วเหรอ อยู่ปะนี่
นี่ก็บิดเราไง
อ๋อเฉียด
กูลืมเปิดไมค์กูปริ้นงานอ่ะกูก็เห็นว่าไอ้นนท์อัดคลิปอยู่ก็เลยปิดไมค์
เฮ้ยได้แล้วโอ้สามอันพอดีเป๊ะเลย
แล้วก็บิดกูซะแล้ว
ใช่เน็กก็บิดเราเรียบร้อยเห็นไหมบอกแล้วเน็กชอบบิด
อ้าว
ไอ้นนท์ก็จะแบบว่าถ้ามึงไม่เป็นแมนนนท์ก็จะ
เออใช่
ASMR ฟังเสียงเครื่องปริ้นอืนจะอืนจะอืน
อืม
<laughs>
กูปริ้นเสร็จพอดีเลย
เจ๊ะ จริงเจ๊ะ
เอออืมจะอืม
แล้วก็กลายเป็นบทเพลงแห่งเครื่องปริ้นไม่ใช่บทเพลงแห่งตดแล้วตกเมตาละ
รีเวิร์กรีเวิร์ก
เสียใจด้วยวันนนท์
ปอกปอกแป๊กปอกแป๊ก สุดตึงของสายโลกได้แล้วเฮ้อ
นั่นก็คือวอลเฟียม
เย้
ไนท์อนอนก็มีตั้งหลาย สี่ห้าหกเจ็ดแปดร้อยอันแล้วนี่ ไม่พอใช้เหรอ
คริสตัลไลท์ยังไงล่ะพี่
เฮ้ยทำได้แล้วเออ
ใช่แล้วผมเจอมันแล้วสามอันพอดีเป๊ะด้วย
เวอร์จัดจ้า เป็นบา ร์
Wanna be your
อ๋อใช้แร่คิมเตนโง่โง่
นี่ ซับกูได้
แล้ว
ไอ้ตัวนี้มาด้วย
Wanna be your
ตัวบัฟนี่
โทร
เชยซัมมอนนี้มันโคตรตึงมากเลยอะ แต่ว่ามัน่
เย
นั่นอยู่ไหนอะ
ได้ pickaxe โกนมาแล้วพี่ก็ไป
<gasps>
ขุดคิมเทรน
ลันบีด
เรียบร้อยแล้วอนอนไม่นะ
ลันบีด
ไม่นะ
มันไม่เอาซัมมอนเนอร์
My girl, my girl,
โคตรโหดโคตรตึง สตัดพื้นฐานก็ดีด้วย
my girl You will be my girl, my girl, my girl, my girl.
มันบินไปไหน เว้ยมัน
You will be my girl, my world.
คุยกับ เมียน เมียนว่า
<laughs>
เชีย
เอ
โคตรเฮียเลยพี่
อ
เมียน
เลวมาก
เมียน เมียนมา เชีย
ผมหมดศรัทธาเลยว่ะ
ผมโคตรเกลียดพี่เลยจริง
ผมหมดศรัทธาเลยว่ะ ผมพอเลยพอกันทีไม่คุยแล้ว
ๆผมเอาปืนมักกะโรนียิงหัวตายเลยอะนะ
เมียน
เอาไส้กรอกใส่ขนมปังยิงหัวเลยผม พอแล้วไม่ไหวแล้วรับไม่ได้
ไอ้
บรรจุ
เมียนเฮียอะไรไม่เมียนเมียนมา
พอ ยิง
ทำอะไรวะลืม อ๋อไปหากล่อง
มันก็ลืมอ่ะ ไอ้นนท์ก็ลืมอ่ะทำอะไรเจอเมียนมาครับ
เจอไม่มาพอเลย หำหดเลย
กูคุยห้อยเลย
ชอบชอบไอ้เหี้ยชอบชอบสัตว์
ชอบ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 
พี่อาจต้องใจเย็นๆนะเว้ย
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจ ไอ้เหี้ยเล่นเองถูกใจเอง
เออ
นนท์เก็บอาการหน่อยอย่าค้างอย่าค้าง
<laughs> เนี่ยพี่
ไม่ใช่
พูดเลยพูดเลย
ใน Terraria มันอ๋ออ่ะเอออ่ะเลยเหี้ย
เออเออ
เฮ้ยผี ผี
เออ
โอ
ผีมัน้ ผีมันแลบลิ้นใส่กูดู
อย่าไปดู
จะไปเรียกรีบตอบมันนะพี่
ไอ้เหี้ยจะไปบุก
ไอ้เหี้ยอย่า
เฮ้ยได้ของสายลบ
อย่าไปตีกูนะไซ
ยังไม่เตะยังไม่เตะ
อืม
ดุดันไปเลย
ตอนมัน โดดกัดกูตาบอดเลยมองไม่เห็นแล้วเนาะ
เอาแหวนออกแล้วกันเพราะว่าแหวนเราไม่ต้องใช้ ถ้าแบบว่าเจอไอ้พวกมีดปลาเก็บไว้ให้หน่อยนะอย่าเพิ่งโยนทิ้งเมื่อก่อนกูก็โยนทิ้งเหมือนกัน
ก็ใจหัวอกโลกแล้วสินะ
<laughs> ถ้ามันเลยคาร์บิตี้ฉันก็ไม่สนใจมันเลยนะฉันโยนทิ้งมันก่อนอันดับแรกเลย โคตรโลกกระเป๋าเลยจริงๆ อุ้ยที่ซัมมอน ไอ ไอบอสไอ ไททรายอะไรว่ามันเป็นหนอนปะ
เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยมันนิ่งสปีดอีกแล้วเหรอ สกู จบนี้แหละ
ออบซิเดียน
โอ้เกือบตกแล้ววะเอ้ยอะไรโอเค อุ้ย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 
อีเธอต้องปกป้องมันจากฉันแอบบี้ฆ่ามันไม่ใช่ปล่อยให้มันมาตุ๋ยตูดกู เกือบตาย ตาแล้วมันอันใหญ่มาก พุ่งเข้าตูดฉัน
เออ
สุดในชีวิตกูแล้วเนี่ย
ไม่รู้ปั้นอะไรมันก็ไม่รู้วางตั้งเลยละกันตั้งแล้วได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โหหกโกซ่า
เฮ้ยอย่าหนอนเอาตังค์มาจากไหน
มันเป็นแบบถุงเงินถุงทองบางประดับไว้อยู่
ของกูเลยอะพี่ เหมือนนั้นนะพี่ก็เคยเดินไปเก็บได้มาสองกูอยู่แต่ก็ตายไปแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย
เสียใจด้วยนะพี่ จะหมดไปมันตกตรงไหนอะพี่
เอ้ย มึงมาได้ยังไงเนี่ยซอมบี้เหี้ยมึงปีนขึ้นมาจากเอ้ยเอ้ย ซอมบี้
คราฟของ แล้วก็ได้ที่เสกบอสไปด้วยโคตรดีเลย
กูไม่รู้ไอ้เป๊ปให้กูเปิด
16โก
อุ้ยอนอนรวยล่ำปะล่ำปะเหลือ